เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งไปแต่ละภาพแต่ละภาพเลยเนาะ อันนี้ก็เกี่ยวกับพระธาตุหลวงเนาะ สภาพพระธาตุหลวงภายหลังถูกโจรห่อมาทับม้างเอาของมีค่าไปในปี 1873 อ๋อ นี่ หินนี่ก็สิแตกผุพังหมดท่านผู้ชมเอ้ยนี่ ภาพสะท้อนถึงสมัย สภาพการในตอนนั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งผ่านๆ ไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือสิมีหยังอันนี้ ส่วนหนึ่งของบรรดานายช่างกรรมกร และชาวเมืองเวียงจันทน์ร่วมกันบูรณะพระธาตุหลวง อ๋อ อันนี้เด้ อันนี้สิเป็นภาพวาดศิลปะพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปี 1912 ภายหลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ด้านทิศตะเวนตก ยังมีพระประธานที่เฮ็ดด้วยปูนและซากสลักหักพังของอาคาร โอ้ บ่ธรรมดาเนาะ ฝีไม้ลายมือในการแต้ม อันนี้เด้ <coughs> มีรถจิ๊บรถหยังเด้ท่านผู้ชม รถจิ๊บนี่น่าจะเป็นรถจิ๊บของฝรั่งบ่เนาะ ยอดพระธาตุหลวงภายหลังที่ได้ปฏิสังคืนใหม่โดยท่านมอแรง อ๋อ แม่นแล้ว พร้อมด้วยศรัทธาของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ในปี ค.ศ. 1900 อันนี้เด้ อันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะตอนนี้เนาะ สมัยรุ่งเรืองแล้วเด้ รูปแต้มจินตนาการสีน้ำมันของพระเจ้า บ่แม่น ของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช ทรงนำพาสร้างพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปี ค.ศ. 1566 โอ้ อันนี้ก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ ศาลาพันหอก สร้างในปี ค.ศ. 1957 อันนี้มีหยัง เป็นภาพวาดจากมุมสูงเนาะ รูปแต้มสีน้ำมันพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปี 1983 ภายหลังการทาสีคำ อ๋อ สวนสนามยังเป็นเดิ่นหญ้าและดินแดงอยู่ ตอนนี้ นี่ยังเป็นดินแดงอยู่เนาะ สมัยนั้นตอนนี้ ในระยะปี 1983 นี่ เขาจะแต้มวาดภาพระบายเป็นระยะระยะมาเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ระยะที่มีการก่อสร้างพัฒนาหยัง พระธาตุหลวงภายหลังการบูรณะปฏิสังขรณ์ในปี 1930 ถึง 35 เนาะ นำพาโดยสถาปนิก พรมแบ็กโต แต้มรูปของเดอลาปักเด้ ภาพถ่ายทางอากาศในปีต่อมา อ๋อ ອັນນີ້ມີຫຍັງນີ້ ພິທີກຳຫຍັງນີ້ ເບິ່ງ ອ່ານເບິ່ງ ຂະບວນແຫ່ຜາສາດເຜິ້ງໄປບູຊາພະທາດຫຼວງໃນປີ 1948 ໂອ້ ນີ້ເດ້ ອັນນີ້ນີ້ຕີກອບວະ ເບິ່ງພິທີຕີຄີ <laughs> ໂອ້ ບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງໃນປີ ຄ.ສ. 1948 ທ່ານຜູ້ຊົມ ການຕີຄີເນາະ ກິລາຕີຄີ ໂອ້ ສິລະປະການແຕ້ມບໍ່ທຳມະດາເນາະ. ອັນນີ້ການໃສ່ບາດ ມາເບິ່ງໃນປີໃດ ໃນພິທີຕັກບາດເນື່ອງໃນໂອກາດບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງວຽງຈັນໃນປີ ຄ.ສ. 2017. ໂອ້ ອັນນີ້ໃໝ່ໆລ່າສຸດທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ດ້ານນີ້ກໍຊິເປັນມີຫໍໄຫວ້ຄືກັນເນາະ ແຕ່ລະດ້ານມີສີ່ດ້ານທັງໝົດ ຈະມີຫໍໄຫວ້ໝົດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ໃຜຢາກໄຫວ້ດ້ານໃດກໍໄດ້ເນາະ. ໂລໂກ້ມາລຽນກໍງາມຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນລະບາຍສີໃໝ່ໝົດ. ໂອ້ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. ເບິ່ງແຕ່ໄກຄືນ້ອຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ແຕ່ວ່າມາໄກໆນີ້ ປ້າ ເບິ່ງແຕ່ໂລໂກ້ມາລຽນຊື່ກໍຍັງພໍແຮງຫັ້ນ ບໍ່ທຳມະດາ. ຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມຍ່າງຮອບໆໄປເບິ່ງນັ້ນເລີຍເນາະ ວ່າມີຫຍັງທີ່ໜ້າສົນໃຈຫຼາຍກວ່ານີ້ແດ່ເນາະ. ອັນນັ້ນຊິເປັນມີຫຍັງ ກໍຄືເຮືອນະ ເຮືອທອງບໍ່?
ເຮືອໄຟ ເຮືອໄຟ ໄຫຼເຮືອໄຟ.
ອໍ ອັນນີ້ຈະເປັນເຮືອໄຟ ເຮືອໄຟເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ເປັນເຮືອໄຟນີ້. ອໍ ຫົວເຮືອ ຫາງເຮືອເປັນພະຍານາກເລີຍເນາະ. ອໍ ເປັນຕົວແທນຂອງພະຍານາກທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ລະປີເພິ່ນຈະລົງໄປໄຫຼຢູ່ ພິທີການໄຫຼຢູ່ນ້ຳຂອງທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ດ້ານນີ້ກໍມີເຊັ່ນດຽວກັນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ມີຫໍໄຫວ້ ກໍຄືທີ່ເວົ້າໄປຫັ້ນແຫຼະ ຈະມີສີ່ດ້ານເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ງາມທຸກດ້ານເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ທາງເທິງຈະມີໄຟ ດອກໄຟສະປອດໄລທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບສາດສ່ອງໃສ່ໃຫ້ກາງຄືນກໍເປັນສີສັນອອກມາສວຍງາມເນາະ ສຳລັບນັກຖ່າຍພາບ ຫຼືວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຢາກມາເບິ່ງກາງຄືນກໍເບິ່ງໄດ້ເນາະ ຮຸ່ງເລີຍສີ. ດ້ານນີ້ກໍຊິເປັນທາງອອກເນາະ ເປັນທາງອອກທ່ານຜູ້ຊົມ. ທາງອອກນີ້ກໍຊິມີສີ່ດ້ານເລີຍ ປະຕູທາງອອກນະ. ນີ້ຄືຄອງທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຍ່າງວົນໄປເລື້ອຍໆເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ບໍ່ມີອັນໃດແປກໆເນາະ ດຽວລັດຈະພາທຸກຄົນເບິ່ງເລີຍ.
ຖ່າຍແລ້ວບໍ່ແບບນີ້ ແບບເຕັມໆເລີຍ ถ่ายตัวเบื้องนั้นละบ่ คือกันละเนาะ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งมีหยังน่าสนใจ ตอนนี้เราก็ย่างกับเอื้อยคนงามเราคือเก่าเนาะ
สบายดี ที่เป็นหอ
ฮะ หอไว้คือกัน
หอไว้คือกัน
มีสี่ด้านเลยเนาะ หอไว้เนาะ
โดย
ท่านผู้ชม ทางหลังของลัดเนี่ยก็คือพระพุทธรูปคือกันเนาะ พระพุทธรูปองค์สำเร็จรูปอะนะ แบบงามๆเลย น่าจะเฮ็ดด้วยทองเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งว่ารายละเอียดเขาจะสร้างในปีใดปีใดนะ อันนี้คือพระพุทธรูปปางห้ามญาติ เฮ็ดด้วยทองท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ดด้วยทองสำริดนะ ศิลปะลาวล้านช้าง สร้างในศตวรรษที่ 17 เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่จะมีรายละเอียดอยู่นี่ อันนี้คือศรัทธาเนาะ ศรัทธาสร้างแท่นพระนี้ ท่านผู้ชมผู้ใดที่มาเที่ยวห้ามจับเนาะ ห้ามสัมผัสเนาะ นี่เพิ่นจะมีป้ายห้ามจับเนาะ เบิ่งได้เนาะ อันนี้ก็พระพุทธรูปปางชนะมาร โอ้ เฮ็ดด้วยทองสำริด ศิลปะล้านช้าง สร้างในศตวรรษที่ 17 คือกันเนาะ อันนี้ก็สิมีป้ายจารึกของศรัทธาผู้สร้างแท่นพระนี้ เป็นหินเนาะ เป็นดิน ดินปูนน่าจะ อันนี้เช่นเดียวกัน พระพุทธรูปปางห้ามญาติเฮ็ดด้วยทองสำริดนี่ ศิลปะลาวล้านช้าง สร้างในศตวรรษที่ 17 เช่นเดียวกันเนาะ โอ้ หลายองค์ เดี๋ยวจะเบิ่งเลี่ยนๆไปเลยเนาะ องค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางชนะมารเช่นเดียวกัน เฮ็ดด้วยทองพอกคำท่านผู้ชม ทองพอกคำ ศิลปะไตลื้อ สร้างในศตวรรษที่ 19 โอ้ ใหม่ๆตัวนี้ องค์นี้นะ องค์นี้ยังใหม่ท่านผู้ชมเอ้ย ศตวรรษที่ 19 นี่รอดได้ท่านผู้ชมเอ้ย ก็สิมีคนต่างประเทศเข้ามาหลายเนาะ ในวันปกตินี่ก็ อ๋อ อันนี้พระพุทธรูปปางห้ามญาติเฮ็ดด้วยทองสำริดนี่ ศิลปะล้านช้าง สร้างในศตวรรษที่ 17 เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งองค์นี้ท่านผู้ชม พระพุทธรูปปางสมาธิเฮ็ดด้วยทองสำริด ศิลปะราชอาณาจักรลาว สร้างในปี ค.ศ. 1957 ท่านผู้ชม โอ้ ອັນນັ້ນຊິເປັນຄົນຕ່າງປະເທດເນາະ ຊິເປັນມາແຕ່ຢູໂຣບນະ ຜິວຂາວຄັກເລີຍ. ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນຄົນຕ່າງປະເທດຄືກັນເນາະ ໜ້າຈະມາແຖວສະຫະລັດອາເມລິກາເນາະ ເບິ່ງລັກສະນະສີຜິວນະ. ໂອ້ ມີຫຼາຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ມີຫຼາຍອົງຢູ່. ພະພຸດທະຮູບແຕ່ລະອົງເຂົາເຈົ້າຈະບອກລາຍລະອຽດເນາະ ສະໄໝສ້າງ ໄລຍະສະຕະວັດທີ່ເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ເນາະ ເຮັດດ້ວຍທອງບໍ ຫຼືວ່າໂລຫະປະເພດໃດ ເປັນຫີນບໍ ເພິ່ນຈະບອກລະອຽດເລີຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ອໍ ນີ້ ໂອ້ ອົງນີ້ເກົ່າແກ່ຫຼາຍອົງນີ້ເນາະ. ພະພຸດທະຮູບປາງຊະນະມານ ເຮັດດ້ວຍທອງສຳລິດ ສິລະປະລ້ານຊ້າງ ສ້າງໃນສະຕະວັດທີ 17 ເຊັ່ນດຽວກັນ. ຈະມີເນາະ ແຕ່ລະອົງຈະມີພາສາອັງກິດທ່ານຜູ້ຊົມ. ດຽວໄປເບິ່ງແນວແປກໆເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນີ້ ແນວແປກໆນີ້ ອັນນີ້ຄືຫຍັງເນາະ? ສຽນພະພຸດທະຮູບ ອໍ ເຮັດດ້ວຍປູນ ມີຫຍັງ ປັ້ນປະທາຍເພັດ. ໂອ້ ສິລະປະລ້ານຊ້າງ ສ້າງໃນສະຕະວັດທີ 18 ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ທາງນີ້ກໍເນາະ ສຸດຍອດ ເປັນຫີນກອງໆນະ. ຢາຍສຸດເລີຍ ອ້ອມເລີຍເດ້ພະທາດຫຼວງນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ອ້ອມພະທາດຫຼວງເລີຍ. ວ້າໂທ້ ພະພຸດທະຮູບຫຼາຍແທ້ ຫຼາຍອົງແທ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ອັນນີ້ຢູ່ວັດທາດຫຼວງເນາະ ຢູ່ບໍລິເວນວັດທາດຫຼວງ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກຳລັງເຈີຂະບວນແຫ່ນາກເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂອ້ ມີການແຫ່ນາກເນາະຕອນນີ້ເນາະ. ໂອ້ ມີແຫ່ນາກຢູ່ຕອນນີ້ ເພິ່ນກຳລັງແຫ່ອ້ອມສິມເນາະ. ໂອ້ໂຫ ມີແຫ່ນາກຢູ່ຕອນນີ້ນະ ວ່າສຸດຍອດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ໂອ້ ຂະບວນກຳລັງຟົດຟື້ນແລ້ວຕອນນີ້. ໂອ້ ຖືວ່າໂຊກດີເດີ. ອ້າວ ສາທຸ ໃຫ້ໄດ້ບຸນນຳກັນເດີ. <laughs> ຂະບວນບວດນາກທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ທີ່ວັດທາດຫຼວງເນາະ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍເລີຍຕອນນີ້ຫັ້ນນະ ພຸ້ນນະ.
ໂອ້ ກຳລັງສະໜຸກສະໜານເລີຍ ມີແຫ່ບວດນາກເນາະຕອນນີ້ເນາະ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ໂອ້ ດຽວຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນໄປໄຫວ້ພະພຸດທະຮູບປາງໃຫຍ່ເນາະ ປາງນອນ ພະພຸດທະຮູບອົງໃຫຍ່ນະ ເພິ່ນ ເຂົາຈະປະດິດສະຖານໄວ້ເປັນປາງນອນ ໃຫຍ່ທີ່ສຸດເລີຍ. ດຽວເຫັນນຳກັນເນາະ ດຽວເຮົາເລາະໄປນີ້ເຫັນເລີຍ. ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຍ່າງນຳຫຼັງຂະບວນການແຫ່ນາກເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຝົນກໍເລີ່ມຝອຍໆ ຕອນນີ້ ຝົນຝອຍເດີທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ໂອ້ ຝົນຝອຍຍິບຍັບຍິບຍັບ ບໍ່ວ່າຝົນຊິຕົກແຮງເນາະວັນນີ້ເນາະ. ຄົນກຳລັງຫຼາຍເລີຍ. ໂອ້ ມີງານບວດນີ້ເນາະ ບໍ່ທຳມະດາເດີ. ທາງຫຼັງກໍຊິເປັນສາລາໂຮງທຳເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍ ສາລາໂຮງທຳ ຫຼືວ່າຫໍແຈກເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປໄຫວ້ພະທາດ ດຽວເຮົາຈະໄປໄຫວ້ພະພຸດທະຮູບເນາະ. ນີ້ຄືພະພຸດທະຮູບປາງນອນເນາະ ອົງບັກໃຫຍ່ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເພິ່ນລະບາຍສີທອງ ເຫຼືອງອາຣາມ ສວຍງາມ. ດຽວເຮົາຈະກາບໄຫວ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຂໍພອນນຳເພິ່ນກ່ອນ ກ່ອນເຮົາຈະເດີນທາງໄປຍັງສາມໝື່ນເມືອງເຟືອງ. ນີ້ກໍຊິເປັນຕົ້ນມະຂາມໃຫຍ່ເນາະ ອາຍຸນີ້ຊິແມ່ນບໍ່ແມ່ນຮອດ 200 ປີບໍ່ນີ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ອັນນັ້ນຊິເປັນຫຍັງເດ້ເນາະ ເປັນຮອຍຕີນເພິ່ນບໍ່ນະ. ຝົນກໍເລີ່ມຝອຍທ່ານຜູ້ຊົມ ບັດນີ້ຈັກເປັນຫຍັງເນາະ ອາກາດດີເກີນໄປ ຝົນກໍຝອຍລົງໄປ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໜ້າຈະເປັນຮອຍຕີນຂອງພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ ນີ້ເນາະ ເພິ່ນມີການກໍ່ໄວ້ຢູ່ ເປັນຮອຍຕີນຂອງພະພຸດທະເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເພິ່ນອະນຸລັກໄວ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ທາງກາງຊິມີສັນຍະລັກຂອງອົງການພຸດທະສາສະໜາເນາະ.
ໂດຍ ເດັກກຳລັງຖ່າຍ.
เอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปยัง30,000เมืองเฟืองแหละท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเจอกันเนาะ